กลิ่นเนี่ยหอมแบบเป็นแตงโมหอมแบบ หอมมาก ถ้าไม่บอกว่าเป็นสบู่ดิฉันก็จะกินส่วนผสมจากน้ำจากธารน้ำแข็ง ไปเอามาจากไหน ก็คือก็ต้องส่งมาจากไอร์แลนด์แล้วหนึ่ง นอร์เวย์แล้วหนึ่ง ส้มยูสุนะคะทำไมต้องส้มยูสุ ส้มเขียวหวานมันไม่เลิศหรอ จะต้องเป็นส้มต่างประเทศใช่ไหมถึงจะเลิศ เอ้ย ไปว่าเขาทำไม
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกคนนะคะ วันนี้เนี่ยไอตาเนี่ยนะคะได้ come back stage แล้วกับคอนเทนต์ของ ดีเซเว่นนะคะ เอาจริงๆ เป็นเหมือนอัปเดตของใหม่กันมากกว่า เพราะว่าเซเว่นของใหม่เยอะเก่งมากทุกเดือน ไปทีไรก็จะมี อุ้ยอันนี้อะไรอะไปอีกก็จะ อุ้ยอุ้ยอันนี้ออกใหม่นะคะ วันนี้ไอตาก็เลยรวบรวมมา มีทั้งตัวที่ได้ลองใช้บ้างแล้ว แล้วก็มีทั้งตัวที่ไปซื้อไปอัปเดตมาใหม่เนี่ยยังไม่ได้ลองเดี๋ยวเรามาลองกันนะจ๊ะ จะได้รู้ว่าตอนนี้เซเว่นก็ถึงไหนก็แล้วนะคะ ตัวแรกเลยนะคะก็คือตัวนี้นั่นเองจ้า อุ้ยทำไมซองเขาเป็นแบบนี้ไม่ใช่ ตัวนี้เนี่ยอยู่ในจักรวาลแตงโมของซิสต้าเขาเลยนะคะ ตอนนี้เขาออกมานี่เป็นตัวนี้นะคะสบู่แตงโมนะคะตาจะเรียกเขาสั้นๆว่าสบู่แตงโมซิสต้าซิสต้า Watermelon Whitening and Refreshing Soap นะคะซองหนึ่งอ่ะมี 2 ก้อน แต่ว่าอีกก้อนหนึ่งของไอตาอยู่ในห้องน้ำนะจ๊ะ เพราะว่าดิฉันน่ะใช้ แล้วอยากจะบอกว่ามันคุ้มแล้วก็สะดวกมาก ซองหนึ่งเนี่ย57 บาทนะคะ ได้ 2 ก้อน แล้วการที่เขาแบ่งเป็น 2 ก้อนมาเนี่ย ถ้าใครที่เป็นคนที่ใช้สบู่ก้อนจะรู้ว่าสบู่ก้อนบางทีอ่ะวางไว้อยู่เฉยๆอ่ะมันมีการระเหย แล้วมันมีการหมดไปเอง มันจะหมดไวแต่เลยรู้สึกว่าการที่เขาแบ่งมา 2 ก้อนเนี่ยมันสะดวกดีนะ เราก็เอาก้อนนึงไปใช้ใช้หมดแล้วเราค่อยแกะอีกก้อนนึงมาใช้ มันจะได้ไม่ต้องไปวางในห้องน้ำนานๆนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาใช้แล้วเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องปรับผิวสว่างแล้วก็ให้เนียนใส ตัวนี้นะคะ ตอนที่ตาใช้เนี่ยกลิ่นเนี่ยหอมแบบเป็นเอกลักษณ์ของเขามากนะคะ เขาอยู่ในลายแตงโมใช่ไหมกลิ่นของเขาเนี่ยก็จะเป็นแตงโมหอมแบบ หอมมาก ถ้าไม่บอกว่าเป็นสบู่ดิฉันก็จะกินสิ่งที่เขาเด่นเนี่ยตาชอบก็คือเขาสามารถตีโฟมได้ ถ้าใครมีตาข่ายตีโฟมที่บ้านนะคะ ก็เอาตัวนั้นเนี่ยมาตีโฟมกับสบู่ก้อนของเขา มันจะได้โฟมที่หนานุ่มมาก แล้วเวลาเราล้างลงบนหน้าเนี่ย มันก็จะนุ่มละมุนลดแรงเสียดสีเสียดทานบนผิวหน้า แล้วเขาล้างทำความสะอาดได้หมดจดเลยนะคะ พอล้างเสร็จเนี่ยผิวสะอาด ไม่มีคราบความมันอะไรเหลือเลย แต่ว่าผิวเนี่ยยังมีความนุ่มหลังล้าง อันนี้คือแต่ก็เพิ่งไปล้างหน้ามานะ เพราะว่าเราก็แบบหน้าโลนมาเพื่อที่เราจะได้ลองชิ้นนู้นชิ้นนี้นะคะ ตัวนี้นะคะหลักๆเลยสารสกัดของเขาเนี่ยก็คือแตงโมนั่นเองนะคะบำรุงผิวให้นุ่มชุ่มชื้นนะคะ ไม่แห้งกร้านและเขายังมีวิตามินซีด้วยช่วยทำให้ผิวเนี่ยดูกระจ่างใสขึ้น ลดจุดด่างดำเนาะพวกรอยสิวเล็กๆน้อยๆก็ช่วยได้ดีค่ะแล้วก็ยังมีพวกคอลลาเจนอะโลเวล่าโยเกิร์ตนะคะเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวผิวนุ่มผิวเนียนละเอียดนั่นเองค่ะเอาเป็นว่าตัวนี้ราคาเบา57 บาทแล้วได้2ก้อนคุ้มใช้แล้วผิวสะอาดแล้วก็นุ่มดีไอตาชอบแถมตีวิปโฟมหนานุ่มด้วยซื้อจัดเลยเป็นตัวใหม่ที่ไอตาไปเจอที่เซเว่นนะคะและดิฉันมาถือซองเปล่าอะไรเนี่ยอ่ะก็มันแกะใช้ไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูชิ้นต่อไปยังเป็นเรื่องผิวๆอยู่ที่ไอตาไปเจอมานะแต่ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสครับนะคะตัวนี้เนี่ยของ Royal Beauty เขาเป็นสครับมะขามเนาะแล้วก็มีวิตซีด้วยแต่จริงๆอ่ะคือตัวมะขามเองเขาก็มี AHA ธรรมชาติแล้วเขายังผสานความวิตซีเข้าไปคือเขาจะเน้นถึงเรื่องความกระจ่างใสเต็มที่เลยนะคะตัวนี้สามารถใช้บนหน้าได้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวไอตาจะบีบบนแขนให้ดูจะขอดูหน่อยว่าเนื้อสครับเขาเป็นประมาณไหนเนาะตัวนี้ขอบอกเลยก่อนว่าไอตายังไม่ได้ใช้เนอะก็เพิ่งซื้อมาลองเห็นในเซเว่นนะคะโอ้อันนี้เป็นเนื้อของเขานะคะมีความเข้มข้นอยู่เหมือนกันนะเนี่ยไอตาบีบออกมาเป็นเนื้อมันก็ยังไม่ไหลเลยนะคะโอ้ อยากจะให้ดูอย่างเงี้ยพอไอตาเกลี่ยค่ะสังเกตได้ว่าเนื้อเจลเนี่ยเขาจะค่อนข้างอยู่ทรงตัวแล้วก็ไม่ไหลเลอะเทอะเนี่ยให้เม็ดสครับมาเยอะนะคะบางทีไอตาซื้อสครับมาให้เม็ดสครับมาน้อยมากนึกว่าเอาเจลมานวดนะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเม็ดสครับเยอะแต่ว่าเม็ดสครับเขาจะเป็นเล็กๆแล้วก็เท่าที่ไอตาลองนวดๆดูแล้วเนี่ยไม่บาดผิวดีนะคะเดี๋ยวขอไอตาดูตัวนี้เนี่ยใช้ได้บนหน้านะคะแต่ว่าจริงๆเนี่ยซองเขาค่อนข้างใหญ่นะเดี๋ยวไอตาจะเอาไปขัดแบบพวกข้อศอกอะไรอย่างงี้ด้วยบางทีเวลาไอตาออกกำลังกายแล้วแพลงอะข้อศอกจะชอบดำด้านนะตัวนี้ดีแล้วก็มีกลิ่นหอมหอมวิตามินซีนะคะเดี๋ยวตาเนี่ยเป็นคนที่ชอบเจลสครับผิวอะไรที่มันค่อนข้างคงตัวแบบนี้เพราะว่าปกติเวลาเราอาบน้ำใช่ไหมผิวเรามันจะเปียกอยู่แล้วและถ้าเราไปเจอเจลที่มันยิ่งไหลที่มันแบบว่าอุ้ยจะบีบออกมาหรือว่าอ้าวมันไหลลงพื้นไปแล้วคุณแม่หนูยังไม่ทันได้ใช้เลยหรือว่าเราจะไปเอ้าไหลทิ้งลงซิงค์ไปแล้วแล้วเราจะไปกวักขึ้นมาเหรอคะมันไม่ใช่ใช่ไหมก็เลยแบบอันนี้เขาทำเนื้อมาดีโอเคมากนะจ๊ะอันนี้เป็นของ Royal Beauty นะคะถ้าเกิดใครใช้แล้วแบบเลิศไม่เลิศยังไงนี่ก็บอกกันได้นะคะเดี๋ยวไอตาจะลองใช้คืนนี้เลยอันนี้เอามาอัปเดตกันเนาะชิ้นถัดไปนะคะจะเป็นสครับเหมือนกันแต่เขาเป็นสครับ ปากนั่นเองค่ะนี่ตัวนี้เลยเดี๋ยวจะลองหยิบใช้ตอนนี้เลยนะคะของชีววิถีไม่เคยใช้ของแบรนด์นี้เหมือนกันนะคะแต่ว่าพอบอกว่าเป็นสครับปาก lip scrub เนี่ยซองค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะเพราะว่าปากมันแบบมันไม่ได้มีพื้นที่เยอะขนาดนั้นน่าจะใช้ได้นานนะคะตัวนี้เนี่ยเป็น Coconut Soft Lip Scrub เป็นลิปบาล์มสครับริมฝีปากสูตรน้ำมันมะพร้าวเดี๋ยวเรามาลองดูเนาะว่าเนื้อเขาเป็นประมาณไหนเนื้อเขาเป็นแบบนี้ทุกคนจะเป็นคล้ายๆเหมือนสครับหน้าสครับผิวอะไรอย่างนี้เลยเนาะเนี่ยลองเกลี่ยให้ดูจะเป็นประมาณนี้ ไม่หอมกลิ่นตุยงงจังเลยอ่ะคือด้วยความที่เขาแบบขึ้นมาเลยว่า coconut เราก็นึกว่าจะเป็นกลิ่นมะพร้าวจะเป็นกลิ่นแบบเหม็น <laughs> ไม่เชิงเหม็นคือเขาคงคิดว่ามันหอมแหละแต่ไม่ชอบกลิ่นนี้เดี๋ยวลองดูนะคือตัวนี้เนี่ยเขาจะมีผงสครับใส่เข้ามาแต่ว่ามันจะได้ feel เหมือนเป็นแบบน้ำตาลละเอียดละเอียดนะวันนี้ปากแตกพอดีเลย ทุกคน อันนี้เลิศ อันนี้ดี มันเพลินมาก แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ตาชอบก็คือลิปสครับบางยี่ห้อ เราถูไปเม็ดสครับมันจะละลายแตกหายไป ซึ่งมันก็มีข้อดีของมันนะ แล้วการที่เม็ดสครับมันละลายแตกหายไปสครับไปเรื่อยๆอะเม็ดมันหาย มันแบบเอ้าไม่เหลืออะไรบนปากฉันแล้ว แต่อันเนี้ยมันยังอยู่ แล้วก็เม็ดสครับเนี่ยพอสครับบนปากปุ๊บแล้วมันโอ้ยเข้าปากโอ้ยกินไปแล้วอะแต่มันหวานๆดีนะกินได้ปะวะ ส่วนผสมสำคัญ cacao โกโก้ butter มะพร้าวก็น่าจะกินได้มั้ง นี่ว่าเม็ดสครับเขาอะน่าจะทำมาจากน้ำตาลหรือเปล่า texture มันคล้ายน้ำตาลเลย แล้วก็มันเป็นความรู้สึกที่ดีมาก สัดส่วนของเม็ดสครับกับตัวเจลที่ทำให้ลื่นๆเนี่ยสัดส่วนดี บางทีเนี่ยถ้าสัดส่วนเม็ดสครับเยอะไปกลายเป็นว่ามันแห้งๆแล้วแข็งๆแล้วสครับบนปากแล้วเจ็บ หรือว่าถ้ามันน้อยไปกลายเป็นว่ามันสครับแล้วมันไม่มีเม็ดเลย แต่อันนี้ดีจังเลยอะเพลินมากเลยอะอันนี้เอาทิชชู่ไปชุบน้ำมาเนาะรู้สึกได้ว่าริมฝีปากที่แตกๆ เมื่อเช้าริมฝีปากจะแตกมากเพราะว่าทานน้ำน้อยอาจารย์ก็เลยโบกลิปมันไว้ แต่ตอนนี้คือลิปที่แตกอ่ะก็ยังแตกอยู่แต่น้อยลงก็คือมันดีขึ้นมากแล้วมันมีความนุ่มขึ้นมาก เวลาเราทาลิปบาล์มทาอะไรมันก็จะได้แบบบำรุงได้ดีขึ้นโอเคมากเลยนะ19 บาทเธอไปตามดี แต่กลิ่นมันมาตุยๆนิดนึง แต่ว่ามันหวานมันอร่อยแต่ว่ามันไม่ใช่ของกิน อย่าไปกิน ชิ้นถัดไปจะเป็นตัวนี้จ้ะเจลกู้หน้าใสเวอร์ตัวนี้น่าสนใจเพราะว่าเขาเขียนว่าสู้ PM 2.5 เวอร์มา PM มึงมาอีฝุ่นเหรอมึงมา แต่ว่าตัวนี้เนี่ยด้วยความที่มันเป็นเจลแบบว่ามันเป็นแบบทาหน้าอะไรเงี้ยนะ ก็เลยแต่รู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะลองมาหยิบใช้ เพื่อที่ว่าเราจะได้รู้ว่าพอมันใช้ตอนเช้าแล้วเดี๋ยวไอตาแต่งหน้าต่อเนี่ยมันจะเป็นขุยไหม เพราะดิฉันเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยถูกกับการใช้เจลตอนกลางวันเลยตอนเช้าแล้วเราลงรองพื้นหรืออะไร
Okay.
คือแค่ไม่ต้องลงรองพื้นแค่ทาลงบนหน้าแล้วมันแห้งเสร็จอะมันจะเริ่มเป็นขุยแล้วแต่ตัวนี้มันจะเป็นขุยไหมเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นของ Face to Face นะคะเขามีส่วนผสมทั้งไฮยา ทั้งกลูต้า แล้วก็มีวิตามิน B3 ด้วย สารสกัดจากแตงกวาอีกก็เรียกว่าเยอะดีสารสกัดให้มาเยอะดี เดี๋ยวเราลองดูเนื้อกันเนาะเป็นเนื้อเจลแบบนี้นะจ๊ะไหลไหมไหลแล้ว เดี๋ยวเราลองเกลี่ยๆดูประมาณนี้สีเขียวอ่อนๆใสๆเนาะเดี๋ยวตาลองป้ายลงบนหน้าเลยดีกว่ามีกลิ่นหอมหอมหอมแบบแตงกวานิดหน่อย แต่ไม่ได้แบบเหม็นเขียวนะ เพราะว่าเมื่อกี้ก็เพิ่งใช้สบู่แตงโมของซิสต้าล้างหน้าไปลองใช้เป็นตัวนี้เลย แต่ถ้าหลังจากวิดีโอนี้คุณเห็นในตาหน้าแหกก็คือรู้เลยว่าแพ้หรืออะไรอะ <laughs> ความรู้สึกที่ทาลงบนหน้าคือด้วยความที่เจลเนี่ยเขาจะมีความเหลวนิดนึง ก็เลยจะเกลี่ยง่ายนะคะ แล้วก็ทาง่ายมีความเย็นๆบนผิว รู้สึกสบายผิวดีเนาะด้วยความที่เขามีส่วนผสมที่เป็นแตงกวาทำให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้นมากขึ้นเนี่ยทาไปถึงคอเลยดีกว่าสร้อยนี่ก็เวอร์เหลือเกิน อันนี้คือทาทั่วหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเขากำลังซึมซาบเข้าสู่ผิวเนาะอาจจะใช้เวลาในการซึมซาบนิดนึงแต่ชอบความรู้สึกของพวกสกินแคร์แบบเจลอย่างหนึ่งก็คือมันทาแล้วมันจะเย็นๆมันจะสบายผิวบางอันเนี่ยข้อเสียก็คือมันจะเหนอะผิวคือมันจะซึมแต่มันซึมไม่หมดเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าน้องคนนี้เขาจะซึมหมดไม่หมด แต่อันนี้ซึมซาบเร็วอยู่นะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยนอกจากจะทาผิวหน้าแล้วเขายังใช้ได้หลากหลายประโยชน์นะคะ เขาบอกเนี่ยทาบำรุงใต้ตา ทาผิวกายก็ได้ ใช้มาสก์หน้าก็ได้เนาะ เติมความชุ่มชื้นแล้วเราก็ใช้ได้หลากหลาย อยากจะทาตรงไหนก็ได้ ตรงไหนแห้งกร้านเราก็ทาได้ ตัวนี้เนี่ยซึมลงบนผิวหมดเรียบร้อยแล้ว มีความเหนอะอยู่นิดหน่อย ไม่ได้ถึงขั้นว่ารู้สึกไม่สบายผิวขนาดนั้น ไม่ค่อยเหนียวหน้ามากอ่ะขั้นตอนต่อไปไอตาจะลองเป็นตัวนี้ค่ะ Banana Story ตัวนี้เป็นครีมกันแดดนะจ๊ะ แต่งงไหมว่าครีมกันแดดปกติเนี่ยเขาจะชอบทำแพ็กเกจเป็นสีส้ม สีเหลือง เป็นแบบสื่อถึงแดด แต่ตัวนี้แพ็กเกจสีฟ้า สื่อถึงความเย็นถึงความหนาวโบ้ก็เลยแบบเฮ้ยยังไง เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นครีมกันแดดที่เขาจะให้ความรู้สึกเย็นค่ะ งงไหมเฮ้ยมันก็เลยน่าสนใจนะเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะลดความร้อนพร้อมปกป้องผิวจากแสงแดด ก็คือลดความร้อนของผิวอะก็เหมือนแบบไปโอเอโอเอให้ผิวมันไม่ค่อยระคายเคืองว่าโอ้หนูหนูหนู มาเดี๋ยวเรามาลองกันเลยเขาเขียนตรงนี้เลยว่าครีมกันแดดสูตรเย็น เย็นมากแค่ไหนเรามาเจอเมืองไทยหน่อยไหมล่ะมันจะเย็นได้แค่ไหนล่ะคะคุณพี่เฮ้ยเนื้อเป็นแบบสีนี้คืองงอะไม่ได้คาดหวังว่าจะเป็นสีนี้ไหลแล้วไหลแล้วหนึ่งถ้าเราบอกว่าสีเนื้อครีมเขาเหมือนน้ำมูกเราเวลาเราป่วยเนี่ยเขาจะโกรธเราไหมคะ <laughs> เดี๋ยวเราลองทากันดีกว่า แต่ว่าเท่าที่บีบออกมาก็รู้สึกได้ว่ามันเย็นเย็นผิวนะ แต่มันไม่ได้เย็นแบบ แต่มันแค่แบบเย็นเฮ้ยเขาจะทำให้เราหน้าขาวปะวะเนี่ย แล้ววันนี้ออกไปข้างนอกด้วยนะ ห้ามวอกนะ รู้สึกว่าเขาไม่ได้ทำให้ผิวเราดูขาวนะโอ้แต่เย็นผิวจริงสบาย เป็นเย็นแบบเย็นหน่อยๆอ่ะ เย็นแบบชื่นใจนะ ไม่ได้เย็นแบบสู้ซ่าสู้ซ่าสู้ซ่าซ่าปาตังกาปาตังกี้เอสู้สู้ซีซีปาตังกี้ปาตังกาเอมันเย็นจริงว่ะ แต่มันยังมีความเหนอะเหนอะบนผิวนิดนึงนะเอ้ยแต่ทาแล้วผิวไม่วอกอันเนี้ยโอเคมากแต่ชอบครีมกันแดดที่มันแบบทาเยอะแค่ไหนหน้าก็ไม่วอก แต่มันก็ถ้าเรายิ่งเราทาเยอะมันก็จะมีความผิวเราดูแบบวาวๆบนหน้า แต่ว่าแต่ไม่ค่อยติดเพราะว่าเดี๋ยวเราทาเสร็จเราก็แต่งหน้าต่อ แล้วก็มีความเย็นที่กำลังดี ซึ่งไอตาเนี่ยก็ประทับใจนะ เพราะว่าด้วยความที่เขาเนี่ยทำแพ็กเกจเป็นสีฟ้าเอยและเขียนว่าครีมกันแดดสูตรเย็นอะถือว่าคุณพี่ทำเลเวลความเย็นมาได้ดีที่ทาแล้วมันสบายผิวไม่ช็อกผิวอะแล้วเขาเนี่ยเขาบอกว่าเขามีส่วนผสมจากน้ำจากธารน้ำแข็งไปเอามาจากไหน ก็คือก็ต้องส่งมาจากไอร์แลนด์แล้วหนึ่งนอร์เวย์แล้วหนึ่งอะไรขนาดนั้นเลยนะแล้วก็มีสารสกัดจากทะเลนานาชนิดนะคะแบรนด์ไทยแต่ว่าเขาผลิตที่เกาหลีอุ้ยถ้านี้ใช้โอเคเดี๋ยวเราไปซื้ออันอื่นของเขามาลองด้วยดีกว่าหรือว่าถ้าแบรนด์จะเข้ามาเห็นในวิดีโอก็มาอัปเดตกันได้นะคะเอ้ยอะไรขนาดนั้น <laughs> ชิ้นถัดไปเนี่ยจะเป็นพวกเครื่องสำอางพวกลิปพวกอะไรอย่างงี้เนาะเดี๋ยวไอ้ตาเนี่ยขอตัวไปลงรองพื้นลงงานผิวแล้วเดี๋ยวเราจะได้มาดูว่าเจลที่เราทาลงไปกันแดดที่เราทาลงไปจะเป็นขุยไหมขอตัวแป๊บหนึ่งนะคะ กลับมาแล้วนะคะ อุ้ยรุนแรงกระจกหล่นเลย กลับมาแล้วจ้า ก็ไปลงรองพื้นลงแป้งมาเนาะ เดี๋ยวถัดไปเนี่ยชิ้นถัดไปมันจะเป็นตัวนี้จ้ะนี่ ดินสอเขียนคิ้วของ Sit to Sit นะคะ เพื่อนหญิงพลังหญิง ผู้หญิงถึงผู้หญิง อันนี้เนี่ยน่าจะออกมาใหม่ เพราะว่าไอตาก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นดินสอเขียนคิ้ว ซึ่งไอตาแอบดูแพ็กเกจแล้วงงนิดนึง เพราะเขาเขียนว่าดินสอเขียนคิ้วยิ่งเขียนยิ่งบำรุง เราก็เลยเอ๊ะเขาต้องใส่อะไรบำรุงหรือเปล่าแน่เลย ปุ๊บไม่เห็นมีบอกเลยว่าใส่อะไร เขียนแค่วิธีใช้ แล้วก็เขียนว่าเป็นดินสอเขียนคิ้ว แล้วมันบำรุงยังไงคุณพี่ โอเคเขาอาจจะบำรุงจริงแต่ช่วยเขียนดูบนแพ็กเกจนิดนึง อันนี้จะเป็นเบอร์1สี Oak Brown นะคะ Sit to Sit เขาน่ารักนะ เขาจะมีน้องคนนี้แพ็กเกจลิปก็จะมีน้องคนนี้ อาจจะแบบว่าหัวคนละสีหลายๆสี แต่ก็จะเป็นแบบเดิมของเขา CI ของเขาเนาะ เออ น่ารักดีพอเห็นปุ๊บเราก็จะรู้ว่า อ๋อ นี่แหละเป็นแบรนด์เขา พอเปิดออกมานะคะ ก็จะเป็นแท่งหน้าตาแบบนี้นะจ๊ะ หัวนี้ก็จะเป็นดินสอเขียนคิ้วแบบนี้ แล้วก็อีกหัวหนึ่งก็จะเป็นทุกคนมันเป็นอันเล็กๆ คือมันไม่เล็กหรอกแต่แค่มันสั้น น่ารักอะเอ้ยเดี๋ยวลองมาเขียนดูนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลเนาะ น่าจะเป็นสีน้ำตาลธรรมชาติ แต่จริงๆ ส่วนตัวไอตาเนี่ยผมบลอนด์แต่ว่าโคนผมไอตาดำอะไอตาก็ใช้สีน้ำตาลในการเขียนคิ้วเหมือนกันนะ เดี๋ยวจะลองเขียนดูเนาะว่าเขาจะถนัดมือไหมเนื้อเป็นยังไงอะ เขียนคร่าวๆแล้วรู้สึกว่าแท่งเนี่ยจับถนัดมือดี แล้วก็เนื้อดินสอเขียนคิ้วเนี่ยนะคะ เวลาวาดลงไป เนื้อจะไม่ได้นุ่มมาก แต่ก็จะไม่ได้แข็งมาก เนื้อเนี่ยมีความกลางๆ ซึ่งไอตาเนี่ยส่วนตัวเป็นคนที่ชอบเนื้อกลางๆประมาณนี้ เพราะว่าถ้าเนื้อนุ่มมากบางทีเขียนแล้วมันหักคาคิ้วเราแล้วมันเลอะ แต่ว่าถ้าเนื้อแข็งไปมันก็จะเขียนยากเขียนไม่ค่อยออกหรือว่าเขียนแล้วมันเจ็บ แต่นี้รู้สึกว่าเขียนเสร็จไวดี ตรงหัวเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะทำหัวมาสั้นกว่าปกติ แต่ก็ทำให้ปัดได้โอเค สีจะเป็นสีน้ำตาลเข้มธรรมชาติ ใครที่ไม่ได้ทำสีผมผมดำธรรมชาติเนี่ยก็ใช้สีนี้ได้ หรือว่าใครที่ทำผมสีเข้มอะไรเงี้ยก็ใช้สีประมาณนี้ได้นะคะ เดี๋ยวไอตาขอเขียนอีกข้างนึงแป๊บนึงเนาะ เขียนเสร็จแล้วนะคะสองข้างอาจจะไม่ได้เท่ากันเป๊ะเนาะ เพราะว่าคิ้วไอตาเนี่ยโค้งคิ้วมันไม่เท่ากันสองข้าง แต่ว่าข้อดีอย่างที่บอกก็คือดินสอเนี่ยเนื้อดีนะคะ ไม่นิ่มเกิน ไม่แข็งเกิน ตัวนี้ทำมาเล็กๆก็แปลกๆอยู่เหมือนกัน แต่จริงๆก็ใช้ได้โอเค แต่ถ้าใครคิ้วดื้อชอบหล่นระหว่างวันก็อาจจะใช้พวกมาสคาร่าคิ้วมาปัดได้ ซึ่งชิ้นต่อไปเราก็มีมาสคาร่าคิ้วจ้าอะตัวนี้โอเคนะ ซื้อได้ใช้ได้ดีประมาณนึงเลยโอเคเลยนะคะแต่ก็น่าจะได้หยิบตัวนี้ใช้บ่อยๆนะคะ เขียนง่ายดีเนาะเดี๋ยวเรามาดูตัวถัดไปนะคะ จะเป็นตัวนี้ค่ะ Baby Bright จ้า เป็นทางมาสคาร่าคิ้วแล้วก็มาสคาร่าขนตาด้วยจ้า แม่มันเป็นไปได้เหรอแท่งหนึ่งก็ถือว่าเขาก็หาทำดีนะ ตรงนี้เขาเขียนว่าปัดคิ้วเป๊ะหัวพิเศษ ปัดฟุ้งสวยปัดขนตาปัง หัวแปรงปัดง่ายได้ขนตาเด้งได้เจอแน่ขนตาเด้งเหรอออกดิฉันเด้งกว่าค่ะเด้ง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 เอ๊ะแล้วจะไปเด้งสู้กับขนตาทำไม หน้าตาเป็นแบบนี้เนาะเขาก็จะมี2ด้านนะคะ แล้วก็จะมีเขียนชัดเจนนะว่าด้านนี้ขนตา eyelash ด้านนี้ eyebrow นะคะ ขนคิ้วนั่นเอง เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ขนคิ้วกันก่อนเนาะปุ๊บพอเปิดออกมา อุ๊ยเขาทำหัวมาสคาร่างงอๆมาเลย คือไอตาเนี่ยเป็นคนที่ชอบดัดหัวมาสคาร่าสมมติมันมาตรงๆไอตาชอบแบบหักให้มันงอๆนิดนึง มันจะปัดง่ายมากขึ้น มาใหม่อ่ะ เหมือนน้ำมันอาจจะเยิ้มๆอยู่นะ ไม่รู้ว่าปัดแล้วมันจะเปียกหรือเปล่า ขอเอาซับทิชชู่นิดนึงเนาะ เวลาปัดมาสคาร่าคิ้วต้องระวังมือนะ เพราะถ้าใครมือหนักเหมือนไอตาเนี่ย บางทีไอตาปัดปุ๊บแล้วมันไปโดนผิว มันถูโดนผิวแล้วมันจะทำให้เนื้อมาสคาร่ามันเลอะค่ะ ปัดขึ้นอยู่นะ สังเกตว่าหัวคิ้วมันก็ขึ้นมาเฉียงๆขึ้นมา คิ้วไอตาเนี่ยเรียกว่าคิ้วดื้อ ช่างแต่งหน้าทุกคนจะบอกว่าคิ้วดื้อ คือจะขึ้นได้เป็นเฉียงๆ แต่จะไม่ขึ้นแบบฟูเหมือนแบบแม่ชมพู่อะไรขนาดนั้น เดี๋ยวเรามาดูอีกข้างหนึ่งนะคะเอ้ยตัวนี้ปัดโอเคนะ รู้สึกว่าปัดแล้วมันไม่เป็นก้อนดี ปัดแล้วคิ้วตั้งประมาณหนึ่ง แต่ตาไม่รู้ว่ามันจะตั้งตลอดวันหรือเปล่านะ แค่ให้คิ้วมันอยู่ในกรอบที่เราต้องการ มันไม่ตกลง มันไม่แบบโบเบ้อะไรอย่างเงี้ยก็โอเค แต่ทีนี้เนี่ยมันจะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ มันจะไม่ได้เป็นสีน้ำตาลอ่อนจนปัดแล้วรู้สึกว่าอุ้ยคิ้วเราเปลี่ยนสีขนาดนั้น แต่แค่เหมือนปรับจากคิ้วเราเส้นหนาๆมากสีน้ำตาลให้มันดูน้ำตาลอ่อนนิดนึง เพราะว่าเราใช้ดินสอเขียนคิ้วสีน้ำตาลแล้วเราก็อยากย้อมเส้นคิ้วให้มันดูน้ำตาลอีกนิดนึงจะได้ดูเข้ากันเนาะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็นขนตา แต่ว่าทีเนี้ยก่อนที่ตาจะปัดขนตาตาจะขอแกะตัวนี้ค่ะ นี่ Multi Lip Color เป็น Lip Pencil 4 in 1 ของ AR นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นลิปทาปากสีสี แต่ว่าที่เรายังไม่แต่งตาเพราะว่าไอตาอยากจะลองเอาลิปพวกนี้มาทาตาให้มันมีสีสันบนตาดูว่ามันจะใช้ในส่วนอื่นๆได้ไหมเนาะ เพราะว่าสมัยนี้เนี่ยลิปเนี่ยนอกจากทาปากมันสามารถทาแก้มได้ทาตาได้ แต่พอดีแก้มเนี่ยอาจจะไม่ทันเพราะไอตาลงแป้งฝุ่นไปแล้ว เดี๋ยวเราลองมาแกะตัวนี้ดูกันนะคะ น่ารักมากๆเลย นึกถึงดินสอสมัยก่อนที่เราใช้ดินสอต่อไส้อะนะ คล้ายๆกันเลยคอนเซปต์เดียวกัน แต่ตัวนี้ก็จะทำเป็นลิปสติกนั่นเอง อุ้ยน่ารักมาก เหมือนของเล่นเลยอะทุกคน แต่มันแอบงนเงนนิดนึงนะเนี่ย ได้ยินเสียงปะอ๋อ มันใช้วิธีหมุนให้มันสนิทกันมันก็ไม่งนเงนและความฝาของเขาเนี่ยมีที่เหน็บด้วยอะเหน็บเสื้อเหรอคะ น่ารักมากเหน็บได้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูสีแรกนะ น่ารักจังเลยทุกคนเขาเก๋นะเนี่ย ใครชะนีคนไหนที่ชอบพกลิปเยอะๆอะบางคนนะ ปากมีปากเดียว แต่ไปเงี้ยไปไหนพก4 5 6 7 8 9 ล้านสีพกนะ พูดเหมือนว่าชะนีคนไหนก็คนไหนคนนี้ไง แต่ว่าตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกคือพอมันแท่งเดียวสีสีปริมาณมันอาจจะไม่ได้เยอะนะ แต่มันได้ความหลากหลายไง เดี๋ยวเราลองปาดให้ดูเดี๋ยวตาปาดทั้งสีสีให้ดูก่อนละกันเนาะนี่สีน่ารักมากทุกคน เป็นเนื้อแบบ matte soft matte นะ แล้วก็เนี่ยอย่างที่บอกคือพอเราแกะเอาอันข้างบน เราไปต่อตูดข้างล่างได้เราสามารถสลับได้นะจ๊ะ น้องคนไหนสีไหนที่เราใช้บ่อยเราเอาน้องเขามาไว้ข้างบนนะ ที่กล่องมีชื่อสีเก๋ รายละเอียดดีมากนะ มีเบอร์ 1 Youth Peach เบอร์ 2 Cafe Ole เบอร์ 3 Fresh Brick เบอร์ 4 Red Wine เดี๋ยวแต่จะใช้เบอร์ 2 Cafe Ole นะคะ เดี๋ยวจะเอาเขามาทาเปลือกตาเนาะ ดูเป็นสีนูดๆที่แบบน่ารักน่ารักดี เดี๋ยวลองดูว่าทาเปลือกตาแล้วเขาจะได้ไหม แต่จะทาหน่อยๆแบบนี้ เอานิ้วเกลี่ยๆสวยจังเลยอ่ะ สวยนะ นี่เบาๆ สีสันเขาชัดเจนดีจังเลยอ่ะเฮ้ยน่ารักมากเลย แล้วก็เวลาเกลี่ยก็ฟุ้ง ไม่เป็นก้อน ไม่เป็นจ้ำ เฮ้ย เสร็จแล้วแต่งตาแล้วก็กรีดอายไลเนอร์ปัดมาสคาร่าจบเลย น่ารักมาก เดี๋ยวขอทาสีเนี้ยให้ดูเพราะว่าคิดว่าน่าจะสวย น่าจะเป็นสีที่ทาได้ผิวขาวผิวเข้ม เดี๋ยวขอทาแป๊บนึงนะคะ เหมือนติดอมส้มๆนิดนิดนึง แต่น่ารักสีสวยมากเลยอ่ะอุ้ยสดใส ปลื้มใจ ซึ่งเนื้อลิปสติกเนี่ยไอตาชอบนะ มันจะแห้งๆนิดนึง วันนี้ไอตาปากแห้งนิดนึง มันก็เลยอาจจะมีแบบนิดหน่อยที่ดูยู่ยู่ย่นย่นข้างใน แต่โดยรวมคือดี แล้วก็สีสันชัดเจน แบบปาดออกมายังไงบนปากก็อย่างนั้นเลย ทำสีออกมาน่ารัก ทำมา4สี เป็นเฉดสีที่น่ารักทุกอัน มีทั้งโทนชมพู โทนนูด โทนส้ม แล้วก็แดง รู้สึกว่าเฮ้ยครบนะ โอเคมาก แล้วก็เนื้อเนียนสวย อันนี้ซื้อเลยทุกคนไปดูที่เซเว่นซื้อมันอาจจะได้ปริมาณน้อยหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะเราเน้นความหลากหลายความเก๋ เลิศอันต่อมาเรื่องขนตาที่เราคุยกันเมื่อกี้ใช่ไหมเดี๋ยวเรามาปัดมาสคาร่าตัวนี้ของ Baby Bright กันเนาะอันนี้นะคะหัวแปรงเขาจะเป็นแบบนี้ชุบประหลาดมากเลยเป็นแบบโค้งๆแต่ว่าแข็งๆตรงเส้นน่ะมันเป็นพลาสติกแล้วมันเป็นแข็งๆอ่ะมันไม่ได้เป็นขนๆเหมือนพวกมาสคาร่าทั่วไปนะไอตาปัดขนตาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อดีของเขาก็คือยาวมาก ขนตายาวมากแม่คือปัดได้ยาวมากนะคะ แล้วก็มันจะทำให้ขนตาดูหนาขึ้น แต่ว่าไอตาว่าหัวแปรงมันแบบเป็นทรงประหลาด แล้วก็มันเป็นวัสดุที่ประหลาดแล้วมันแอบปัดยากนิดนึง แล้วมันแอบเป็นก้อนนิดนึงไอตาใช้เวลาในการแบบปัดใหม่ให้มันขยายคลี่ๆออกมา แต่ว่ามันมีความหนักตา แล้วก็มีความเย็นๆบนตาหมายถึงว่าเหมือนเนื้อมาสคาร่าเนี่ยมันมีความเยิ้มๆคือมันตอนนี้มันไม่เยิ้มแต่มันรู้สึกบนตาได้ว่ามันมีเนื้อมาสคาร่าหนักๆแล้วก็เย็นๆบนตาไอตาก็เลยไม่รู้ว่ามาสคาร่ารุ่นนี้ของเขาเนี่ยเขาจะกันน้ำกันเหงื่อไหมเพราะว่าในแพ็กเกจเนี่ยเขาก็ไม่ได้เขียนไว้เนาะแต่ถ้าใครใช้รุ่นนี้ใครซื้อมาลองแล้วเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เนาะเผื่อว่าแบบเฮ้ยจริงๆมันดีพี่ตามอะไรอย่างเงี้ยมันกันน้ำกันเหงื่อบอกกันได้นะจ๊ะจะได้แชร์ประสบการณ์แชร์รีวิวกันเนาะส่วนตัวไอตาใช้เนี่ยไอตาว่าก็คือมันยาวดีแต่ว่าไอตาไม่ค่อยชอบความที่มันแอบปัดยากนิดนึงแล้วไอตาปัดขนตาล่างมันแอบมีเลอะๆไปนิดนึงด้วยเอาเป็นว่ามาสคาร่าคิ้วชอบแต่มาสคาร่าตาไอตาเฉยๆอะขอโทษนะ ตัวถัดไปนะคะจะเป็นลิปตัวนี้เลยน่ารักมากๆนะคะของ U Star นะคะเขาจะเป็นลิปผลไม้มโนชื่อให้เขาเองอันนึงเนี่ยจะเป็นแอปเปิลอันนี้จะเป็นส้มยูสุนะคะทำไมส้มยูสุส้มเขียวหวานมันไม่เลิศหรอจะต้องเป็นส้มต่างประเทศใช่ไหมถึงจะเลิศเอ้ยไปว่าเขาทำไมจะบอกว่าน่ารักตั้งแต่แพ็กเกจเลยเพราะว่าแพ็กเกจเนี่ยมีรูปผลไม้แล้วก็ texture ตรงนี้นะคะตรงเนี้ยที่มันเป็นรูปผลไม้เนี่ยเขาทำเป็นปั๊มนูนขึ้นมาแล้วก็มีความหยาบๆตรงนี้เขาใส่ใจรายละเอียดดีนะก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันทำให้แพ็กเกจเนี่ยมีความโดดเด่นขึ้นมาดีนะจ๊ะอันนี้เนี่ยจะเอามา2เบอร์เดี๋ยวเราลองแกะแล้วก็ลองให้ดูเลยดีกว่าเนาะนี่นะคะแกะออกจากกล่องซอง แพ็ค <laughs> แกะออกจากแพ็คของเขาหน้าตาแบบนี้แล้วก็หัวมันจะปูดๆเว้ยเหมือนเลโก้ป่ะโอ้มันต่อกันได้จ้านี่น่ารักมากแกเอ้ยวันนี้เรามีแต่อะไรก็ไม่รู้เนาะหาทำมากเลยต่อเสียบอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมากเลยสมมุติเรามีสักประมาณ18แท่งต่อยาวอย่างนี้ปุ๊บเราก็ไปฟาดกับเพื่อนเดี๋ยวไอ้ตาจะลองสวอชแขนให้ดูนะคะอุ้ยหอมเป็นส้มแน่เลยสีอ่อนอันนี้เป็นกลิ่นแอปเปิ้ล น่ารักอ่ะไม่ว่าเราจะเป็นคน fierce กีแค่ไหนแต่เรามาเจอของน่ารักน่ารักเราก็ นี่ก็จะเป็น2สีของเขานะคะสีอ่อนเนี่ยแอบดูค่อนข้างอ่อนเลยนะคะไม่รู้ว่าไอตาทาแล้วมันจะลอยไหมอ่ะเดี๋ยวไอตาสวอชให้ดูทั้ง2สีเลยค่ะ ทั้งสองสีเนี่ยนะคะสีน่ารักมากๆทั้งสองสีเลยคือเขาก็คิดมาแล้วแหละว่าสองสีนี้น่าจะเป็นสีที่ขายดีแต่ข้อเสียนิดนึงก็คือเนื้อค่อนข้างแห้งวันนี้เนี่ยไอตาก็ดันปากแห้งซะด้วยมันก็เลยอาจจะไม่ได้เนียนมากนะบริเวณที่ปากแห้งแต่ว่าสีสวยมากถ้าใครเป็นคนที่ปากไม่ค่อยแห้งหรือว่าถ้าใครรู้สึกว่าโอเคถึงแม้ว่าลิปจะเนื้อแห้งหน่อยแต่หนูเอาอยู่ก็แนะนำให้ซื้อเพราะสีสวยมากจริงๆนะคะแต่ถ้าใครรู้สึกแบบหนูไม่ค่อยถูกกับลิปเนื้อแห้งๆหนูเป็นคนปากแห้งมากก็อาจจะพักก่อนนี้ก่อนชนนะจ๊ะอาจจะเป็นอันนี้แทนเพราะว่าอันนี้จะไม่แห้งเท่าแล้วก็สีคล้ายๆกันเป็นโทนสีที่แบบน่ารักคล้ายๆกันเนาะวันนี้เนี่ยก็มาทั้งลองใช้ลองสวอชให้ดูทุกอย่างเลยนะคะเป็นไอเทมใหม่ๆในเซเว่นบางทีก็ไม่รู้หรอกว่ามันใหม่จริงหรือว่าสาขาที่ตาไปดูมันเพิ่งใหม่หรือว่ามันมีนานแล้วแต่ตาเพิ่งเจอเพิ่งรู้จักยังไงก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆกันนะคะถ้าใครอยากจะให้ตาลองไอเทมตัวไหนในเซเว่นเนาะคอมเมนต์บอกด้านล่างกันได้เลยนะจ๊ะจะได้ไปหาดูว่าตัวไหนมันใช้ดีเนาะตัวไหนมันราคาเบาแล้วก็คุ้มเงินเราด้วยนะจ๊ะอ่ะก่อนไปอย่าลืมนะคะ #be your best ไม่ต้องไปอยากดีอยากสวยอยากเด่นเหมือนคนอื่นหรอกเอาดีๆเป็นตัวเองให้ดีที่สุดก็พอแล้วนะคะฝากกดไลค์วิดีโอนี้ให้เขาด้วยนะจ๊ะแล้วก็กด subscribe นะคะกดสั่นกระดิ่งนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดการติดตามวิดีโอต่างๆเนาะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
So can I get some closure? Stay right where you are.
วันนี้จัดฉากสวยนะพี่เมย์เขานึกว่าเราไปถ่ายที่สตูแต่จริงๆแล้วเนี่ยเทปกาวติดผ้ามุ้งมุ้งเขานึกว่าแบบเราไปถ่ายอะไรหรูหราบล็อกเกอร์เงินล้าน